สวัสดีครับ วันนี้เราพามาพบกับรถยนต์สุดประหยัดนะครับ กับ Toyota Prius 1.8 นะครับ Top Option ปี 2013 นะครับ ตัวนี้หลังคาโซลาร์เซลล์นะครับ แล้วก็เปิดซันรูฟได้นะครับ บอดี้สีสวยนะครับ หน้าตาดีนะครับ หน้าท้ายเดิมนะครับ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะครับ สุดประหยัดนะครับ ประหยัดน้ำมันมากนะครับคันนี้ นี่นะครับ หลังคาโซลาร์เซลล์นะครับคันนี้ หายากมากนะครับ ในตลาดตัวนี้บอกเลยว่าไม่มีแล้วนะครับ มือเดียวป้ายแดงนะครับ นี่ก็จะเป็นด้านในตัวรถนะครับ สวยเหมือนใหม่นะครับ เบาะยังสวยนะครับ ภายในนะครับ เดี๋ยวเราลองสตาร์ทลองดูเลขไมล์นะครับ นี่นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 โลนะครับ คันนี้เปลี่ยนแบตเตอรี่ไฮบริดแล้วนะครับ เข้าศูนย์เปลี่ยนศูนย์เมื่อช่วง 90,000 โลนะครับ <coughs> ตอนนี้เลขไมล์อยู่ที่ 170,000 โลนะครับ นี่ครับ หลังคาซันรูฟนะครับ เปิดได้นะครับ ราคานะครับอยู่ที่ 379,000 บาทนะครับ ถ้าสนใจนะครับ ก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ Toyota Prius 1.8 นะครับ Top Option ปี 2013 นะครับ หลังคาซันรูฟ หลังคาโซลาร์เซลล์นะครับ ถ้าชอบก็ทักกันเข้ามาได้นะครับ อยากจัดนัดมานะครับ มีไฟแนนซ์เซ็นได้ทั่วไทยนะครับ แล้วก็ส่งทุกที่ที่มีทางนะครับ รับรองว่าตรงปกไม่จกตานะครับ สนใจก็ทักกันเข้ามาได้เลยนะครับ